สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างคลับบรูกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างดอร์ทมุนด์คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามยานเบรเดล สเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเออร์ฟาน เปลโต มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านคลับบรูกความพร้อมในวันนี้ คลับบรูซของกุนซือนิกกี้ฮาเยนกำลังทำผลงานได้ดีชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุด และตอนนี้เป็นจ่าฝูงของลีกเบลเยียม ความพร้อมล่าสุดไม่สามารถใช้งานคาสเปอร์นิลเซนกับบิยอนเมเยอร์ที่บาดเจ็บส่วนรายของคีเรียนี่ซับเป้ฟิตกลับมาช่วยทีมได้แล้ว การจัดทัพแนวรุกจะมีอันเดรสสคอปโอเซนดาวซันโวตัวเก่งนำทัพร่วมกับ ฮันฟานาเกน คริสตอสโซลิดและกุสตาฟนิลสัน เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนดอร์ทมุนด์กันบ้างความพร้อมในวันนี้ เสือเหลืองของกุนซือนูริซาฮิน เพิ่งเปิดรังอัดไฮเดนไฮม์4-2 ทำให้ชนะ 3 จาก 4 นัดในฤดูกาลนี้ ความพร้อมล่าสุดขาดเพียงโจวานี่เรน่าที่บาดเจ็บ แต่ไม่ส่งผลมากนัก และจะได้นิโคชลอตเตอร์เบกกองหลังทีมชาติเยอรมนีที่ติดโทษแบนในลีกกลับมาเป็นตัวเลือกได้ตามปกติ เอมเรชานกัปตันทีมและมาเซลซาบิเซอร์ที่เป็นสำรองในเกมล่าสุดก็จะคืนตัวจริงเช่นกัน โดยที่แซกอกิราซี่กองหน้าตัวใหม่ ประเดิมสนามให้ทีมเมื่อสุดสัปดาห์นัดนี้พร้อมลงตัวว่าจริงต่อเนื่อง 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ คลับบรูกจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยชิมงมิโยเล่ โชอาแกงเซ รองดงเมเชเล่ ซาอิดโรเมโร มักซิมเดอคุยเปอร์ ฮูโกเวเทนเซน อักดงยาชารี อันเดรสสคอปโอเซน ฮันฟานาเกน คริสตอสโซลิด กุสตาฟนิลสัน ดอร์ทมุนด์จะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยเกรกอร์คูเบล ยูเลียนไรเออร์สัน วันเดมาอันตอน นิคลาสสือเล นิโคชลอตเตอร์เบก เอมเรชาน ปาสการโกรมาเซซาบิเซอร์ ยูเลียนบรัน คาริมอเดเยีย แซกอกิราซี ทัศนะของคู่นี้ คลับบรูซได้เปรียบกับการเล่นในบ้านแต่ตัวผู้เล่นเป็นรองพอสมควรดอร์ทมุนด์ได้กิราซีฟิตกลับมาลงเล่นทำให้แนวรุกมีตัวจบสกอร์ที่หวังผลได้ส่วนตัวรุกอื่นก็ถือว่าไม่ธรรมดาแลกกันแล้วดอร์ทมุนด์ที่ซีซั่นก่อนเข้าชิงได้จะเริ่มต้นฤดูกาลนี้ด้วย 3 คะแนนตามเป้า จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าคลับบรูกเปิดบ้านแพ้ดอร์ทมุนด์ไปด้วยประตู0-1 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ